สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันแวะไปฟาร์มของฉัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เรื่องฉันไปดู แวะไปดูฟาร์มของฉัน จะสนุกหรือไม่ไปดูกันเลย แม่คะมาแล้วค่ะ แม่จัดชามเสร็จหรือยังคะ อ้าวลูกทำไมแต่งตัวอย่างนี้ล่ะ ก็หนูจะแวะไปดูฟาร์มของหนูค่ะ อะไรไม่ใช่ของหนูอะของแม่กับพ่ออะช่วยสร้างกันมา อ่ะไม่เป็นไร เอาให้เป็นของหนูก็ได้อ่ะ เย่หนูมีฟาร์มเป็นของตัวเองแล้ว แล้วฟาร์มหนูจะแวะไปดูฟาร์มของหนูอะค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนอะอ่ะ เดี๋ยว ลูกจะไปดูอะไร ไปดูสัตว์ในฟาร์มของหนูค่ะ จะแวะไปดู อ่ะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวแม่จัดจัดของให้เสร็จก่อนเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวกันเสร็จเลย ได้ค่ะ เย่เราจะได้มีฟาร์มเป็นของตัวเอง แล้วก็จะได้แวะไปดูฟาร์มของเราด้วย เย่เย่เย่อ่ะจ่ายเสร็จแล้ว ปะปะจะไปแล้วใช่ไหม ไปเลยค่ะแม่ ได้ได้ได้มา ลูกแต่ว่าเราลูกต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าลูกมีฟาร์มเป็นของตัวเองแล้วอะลูกอะเวลาลูกจะแวะไปดูอะลูกก็ต้องดูด้วยนะว่ามันตัวไหนมันหายไปบ้าง เอาจริงๆมันไม่ใช่ฟาร์มของหนูหรอกมันเป็นฟาร์มของพ่อของแม่แล้วก็ของหนูด้วยก็คือเป็นฟาร์มส่วนรวมอะอ้าวเหรอคะ อืม หนู แต่ว่าหนูชอบพูดว่าเป็นฟาร์มของหนูอะค่ะ ไม่เป็นไรมันก็เป็นฟาร์มส่วนรวมนั่นแหละ แต่ว่าถ้าจะพูดแบบเออเป็นฟาร์มของหนูก็ไม่เป็นไร ค่ะ เริ่มแม่ก็จำทางไม่ค่อยเหมือนได้เหมือนกันนะเพราะว่าฟาร์มเพราะว่าฟาร์มของเอ่มอะไรนะฟาร์มของแตงแตงกวามันอยู่ไกลอ้าวเหรอคะ แล้วเราจะไปถูกไหมคะเนี่ย แม่ก็พอจำได้อยู่นิดนึงอะอ้าวแล้วถ้าไปไม่ถูกนี่ทำไงอะคะนี่ไงนี่ไง อยู่ตรงนี้แหละ อ้าวเหรอคะ แต่ว่าเราต้องอ้อมไปทางนู้นอะก็ใช่ แต่ว่าไม่ต้องหาทางไปอ่ะ อ้าวแล้วเราขับไปตรงแบบตรงไปเลยไม่ได้เหรอคะ โอ้โห รถเราก็พังนะสิ <laughs> เย่หนูมีฟาร์มของหนูแล้วตอนนี้เจ้าของฟาร์มอย่างหนูก็กำลังจะไปแวะ ไปหา หืม แหมพอแม่ยกให้นะดีใจพูดคำเดิมแน่ แหมก็หนูชอบอะค่ะหนูจะได้มีฟาร์มเป็นของตัวเองแล้วหนูก็จะได้ดูแลสัตว์ของหนูด้วย แล้วมันมีกระต่ายไหมอะคะไม่มีแต่แพะ หรือแกะนี่แหละ อะไม่เป็นไรค่ะหนูก็ชอบเหมือนกัน แม่คะนี่เราไว้มาในไหนคะเนี่ย อืมแม่ไม่รู้เหมือนกันอะ อ้าวแล้วเราจะไปได้ยังไงอะคะแม่ เอ่อ แม่คิดว่า เราไม่ต้องไปดีกว่าเนาะไม่ได้ค่ะแม่หนูอุตส่าห์แต่งตัวมาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องไปให้ได้ อ่าก็ได้ก็ได้ แต่ว่าถ้าไปไม่ได้จริงๆอ่ะลูกก็ต้องไม่ไปนะ ก็ได้ค่ะแม่ โอ้ยขอให้ไปได้ไปเถอะสาธุ แหม เดี๋ยวนี้มีการสาธุสาธุแล้วนะ ฮ่า แม่คะนี่มันสะพานคนเดินไม่เป็นไรมันก็ขับได้เหมือนกัน เออ อืม ไม่คิดว่าเราหลงทางแล้วแหละ อ้าวแม่คะเราผ่าตรงนี้เลยเหรอ อืมแม่ก็ลองดูเลยจ้ะแต่ว่ามันไม่ได้ โอ้ยเราจะไปได้ไหมเนี่ยฟาร์มของเรา จะไปถึงหรือเปล่า อ๋อแม่นึกออกแล้ว อะไรอะคะ อย่าบอกนะว่าแม่จะกลับบ้านอะไม่ใช่หมายถึงว่าแม่จำทางได้หมายถึงว่าแม่จำทางได้แล้วจริงเหรอคะแม่ นี่ไงสะพานตรงนี้จำได้แล้ว เอ้ยเราหนูจะได้ไปฟาร์มของหนูแล้วว่ะหนูอะอยากรู้จริงๆเลยไม่ได้ไปนานแล้วนะคะฟาร์มของหนูอะ นี่ไง อุ้ยนี่ไง ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วเย่เย่ อ่ะลงมาลงมา อ่ะลงมา นี่อ้าว ทางเข้ามันอยู่ตรงนั้น มามามาเร็วๆลืมทางออกเอ้ยลืมทางเข้าทางออกแล้วเนี่ย
เออโยนไปหมีเหมอเนี่ย
สงสัยแม่ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย
โยนไปเออ
ก็น่าจะใช่ นี่ไงมีเต็มเลย อุ้ยอ้าว แม่คะมันเข้าทางนู้นถูกแล้วไม่ใช่เหรอคะ อ่ะอ่ะ เฮ้ โอ้ยแล้วต้องเดินมาตั้งไกลเลยแม่หนูปวดขาหมดแล้วนะคะ หาแม่ขอโทษจ้า ป่ะป่ะป่ะ เข้าทางนั้นอะ หรือกระโดดเข้าตรงนี้เลยไม่เอาค่ะหนูกระโดดไม่ถึงตัวตัวเล็ก หืม เปิดออกมาเปิดเปิดเปิด แต่เต้นเต้นเป็นไงล่ะ อ้าว หุยมันกำลังกินข้าวกันอยู่เลยอะค่ะ ใช่ นี่มีหมูด้วยมีไก่ แล้วก็มีลูกแพะนี่ อันนี้คือฟาร์มของ ของพ่อกับแม่นะ นี่แต่ว่าเราต้องค่อยๆเดินไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกใจ ค่ะแม่ ถ้ามันตกใจอ่ะมันจะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะวิ่งหนีเรา อ่านี่ไง อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะขนนิ่มมาก ใช่อ่ะเดี๋ยวถ้าลูกจะอุ้มก็ลูกอุ้มนะ ค่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวแม่จะไปนั่งรอตรงศาลาเขาเรียกว่าศาลาใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปนั่งรอตรงนู้นนะแล้วลูกก็ทำความรู้จักกับสัตว์พวกนี้ไป ได้ค่ะ เฮ้อ ไม่ได้มานานแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยอือหือ เมื่อก่อนตัวเล็กๆโหพอมาตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ที่นั่ง นี่ไงเขารู้ว่าอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยว สั่งอาหารมากินก่อนก็ได้ เพราะว่ามันมีที่สั่งอาหารให้กินด้วยไง อือหือกลิ่นหอมเอ้ยลูกแพะน่ารักจังเลยอ่ะ เอ้ยน่ารักอุ้ยขนนิ่มมาก ต่อไปไปดูไก่มั่งดีกว่าสวัสดีเจ้าไก่ อุ้ยนี่โอ้โห ว้ายกลัวไก่จิก <laughs> อุ้ยวัวอยากขี่หลังวัว นี่ไงที่เขาบอกว่านม นี่ไง เราอยากลองทำนมวัวมากอะที่เขานำทำนมวัวที่เขารูดนมวัวแล้วก็มาทำเป็นนมอะ อร่อยมากขอบคุณนะที่ทำ ที่ให้นมฉันกิน โอ้โห น่ารักมาก สัตว์ในฟาร์มของเราอะน่ารักไปหมดเลย เฮ้ยหมู หมู โอ้โหหมูตัวนี้ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากอะ ขอขี่หลังหน่อยได้ไหม <laughs> คงจะขี่ไม่ได้เดี๋ยวมัน นี่อันนี้ก็ตัวปานกลางอันนี้ก็ตัวเล็กน่ารักไหนลองอุ้มสิโอ้ยหนักมากเลยโอ้ยหนักหนักหนัก ไหนเข้าไปดูในฟาร์มสิ อือหือ ไหนดูสิมันกินอ้าวกินหมดเลยเหรอโอ้โหกินหมดเร็วมากเลยกินเร็วกว่าฉันอีก อันนี้ก็อาหารมัน อ้าวเราไม่มีที่อยู่ของไก่กับ อะไรกับแพะเหรอหรือว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อาจจะมีหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของม้าหรือเปล่าแหมไม่รู้เหมือนกันพูดมั่วๆนี่ไง นี่อันนี้มันคืออะไรอะว้าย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  ลูกไปทำอะไรของเขาแฮ ไม่ใช่ของเขาซ่ะเอ้ยไม่ใช่ของเขาค่ะของหนู โอ้ยมันเป็นของส่วนรวมของแม่ของ ของแม่ของพ่อโอ้ยแม่ก็ต้องไปจัดใหม่มันหนักนะลูกไปเดินชนมันอะ หนักอะไรคะเบาเออมันเบาแต่ว่ามันอันใหญ่ไง มันไปเดินชนมันทำไมเนี่ย แหมขอโทษค่ะ แล้วพ่อไปไหนอะคะแม่หนูสงสัยตั้งแต่เช้าแล้ว ก็พ่อไปทำงานไงอ้าว ก็ลืมไปเลยว่าพ่อต้องไปทำงาน หนูไม่อยากให้พ่อไปทำงานเลยอยากให้อยู่กับหนูอะ เออเดี๋ยวพ่อก็กลับมาตอนประมาณเย็นๆอะ แล้วก็ไปเล่าให้พ่อฟังด้วยนะว่าเรามาฟาร์มกันอะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้มาอีกเย่พรุ่งนี้จะได้มาอีกมาอีกเย่เย่เย่เอ๊ะจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นี่นา ลูกหาอะไรของลูกอะเมื่อกี้หนูเห็นอะไรไม่รู้อะค่ะมันเป็นแมลงอะไรไม่รู้หนูมองหาอยู่โอ้ยก็แค่แมลงลูกฟาร์มมันก็อย่างนี้แหละมันก็ต้องมีแมลงไม่ใช่แค่ฟาร์มหรอกทุกที่มีแมลงที่แปลกๆอ๋อค่ะฮัลโหลค่ะแม่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อะไรนะลูกแม่ก็นั่งอยู่ตรงนี้จะมาฮัลโหลฮัลโหลอะไรเย่พรุ่งนี้จะได้มาอีกมาอีก เย่พรุ่งนี้จะได้มาอีกมาอีกหนูจะให้พ่อมาดูด้วยค่ะว่าหนูอ่ะอุ้มแพะแล้วก็อุ้มหมูฮะอุ้มหมูใช่ค่ะอุ้มหมูตัวเล็ก อ๋อคิดว่าอุ้มหมูตัวใหญ่ ค่ะหนูจะอุ้มได้ไงคะหนูตัวแค่นี้เย่เย่เย่ นี่ยังดีใจไม่หายอีกแล้วลูกแค่พรุ่งนี้จะได้มาอีกอ่ะ เอาก็หนูอ่ะชอบเลี้ยงสัตว์ไงคะ อ๋อโอเค ก็จบไปนะคะกับละครสั้นเรื่องกับละครสั้นเรื่อง ฉันแวะมาฟาร์มของฉันอาจจะพูดผิดนะคะเพราะว่าเราจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งคิดสดๆเลยตอนตอนต้นเราก็เพิ่งคิดสดๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้จดเอาไว้นะคะถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าสนุกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะบ๊ายบายถ้าไม่สนุกอย่าถ้าไม่สนุกขออภัยด้วยนะคะ